เราไม่เท่าไหร่แต่ศึกภายในน่ะสำคัญนัก เพียงแต่เรากำจัดไอ้มังสีจักรได้ มือนี้ก็เป็นของเรา ไป
เจอท่านสองคนก็ดีแล้ว บัดเดี๋ยวนี้ในเวลานี้กองทัพ แห่ง
ข้ารู้นะว่าราชบุตรอันจันทิมาที่ครองบัลลังก์อยู่นี้เป็นตัวปลอม
ท่านรู้ได้ยังไง
ก็ตัวจริงฆ่าข้าไปแล้วนี่
ในเมื่อถ้าท่านทำแบบนี้แล้วก็ ท่านก็ไม่สมควรอยู่กับแผ่นดินนี้
เข้ามา
โอ้โห โอ้